สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาก็จะมาตอบให้เพื่อนๆหายสงสัยนะครับ มีหลายคนถามมาว่า งานไต้หวันดีไหม เงินเดือนดีไหม ทำไมบางคนได้ไม่ถึง สามหมื่น และทำไมบางคนได้ถึง ห้าหมื่น เดี๋ยวคลิปนี้ปัญญาก็จะพูดทั้งหมดนะครับ แล้วใครที่ต้องการที่จะมาทำงานไต้หวัน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะบอกนะครับว่ามีงานอะไรบ้างและแนะนำนะครับว่ามีกลุ่มอะไรที่บริษัทจัดหางานมาโพสต์งานเอาไว้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องของปัญญาทานใสด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ปัญญาก็ต้องขอโทษเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ถ้าเกิดพูดอะไรที่ไม่ถูกใจใครนะครับ สิ่งที่ปัญญาจะพูดในคลิปนี้ก็คือเป็นความคิดของปัญญานะครับ ปัญญาไม่ได้หมายถึงใครและไม่ได้เหมารวมถึงใครนะครับ ถ้าถามว่างานไต้หวันดีไหมปัญญาขอแนะนำเลยนะครับว่าดีมากสำหรับตัวปัญญาปัญญามองว่าประเทศไต้หวันนะให้โอกาสอะไรหลาย ๆ อย่างกับปัญญานะครับ อย่างปัญญาไม่เคยมีโอกาสไปเที่ยวเมืองนอกก็มีโอกาสได้ไปนะครับ ปัญญาไม่เคยมีเงินเก็บหลักแสน ปัญญาก็มีเงินหลักแสนนะครับ ภายในปีครึ่งเท่านั้นเอง ตอนที่ปัญญาอยู่เมืองไทยอะบอกเลยว่าปัญญาไม่เคยมีโอกาสจับเงินถึง สองหมื่นนะครับ คือเงินหมื่นหนึ่งอะนานๆจะได้จับสักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าปัญญาทำอาชีพรปภเนาะ ปัญญาก็เบิกกินวันละร้อยทุกๆวันนะครับ หักไปหักมาแล้วมันก็เหลือ แปดพัน หักภาษีหัก ค่าประกันสังคมต่างๆ เหลือ หกพัน กว่าๆอย่างเงี้ย พอเงินออกวันแรกปัญญาก็ใช้หมดละ เพราะว่ามันเบิกกินวันละร้อยได้ไง ปัญญาก็เลยแบบไม่ได้เก็บเงินไง คือวันที่เราเงินออกคือวันที่เรามีความสุขแล้วเราก็จะไปเที่ยวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีเงินเก็บ ไม่เคยมีเงินเข้าบัญชีปัญญาเลย นะครับ ตอนที่ปัญญาทำอยู่เมืองไทย หลังจากที่ปัญญาได้ทำงานเมืองนอกเนี่ย ให้คุณตั้งเป้าหมายไว้อย่างนี้เลยนะ ถ้าคุณจะมาทำงานเมืองนอกอะ ให้คุณคิดเสมอว่างานเมืองนอกคืองานที่หนักมากนะครับ ถ้าคุณไปแล้วได้งานสบายก็คือโชคดี ถ้าคุณไปได้งานที่หนักคุณก็ถือว่าคุณเตรียมตัวมาแล้วว่ามันจะต้องหนักแน่นอน เพราะงานต่างประเทศอะเนาะ เราขายแรงเราก็ต้องทำงานให้เต็มที่อะเนาะ เราก็ต้องอดทน เพราะว่าเรามาเพื่ออะไรอะ เรามาเพื่อเงิน เราก็ต้องอดทนทำเพื่อเงินนะครับ เพราะว่า เงินเนี่ยคือมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตนะครับ ถ้าเราไม่มีเงินนี่คือเราอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ อย่าพูดเลยว่าเงินไม่สำคัญ จะบอกว่าให้ว่า เงินเนี่ยสำคัญมากที่สุดนะครับ พอปัญญาพูดไปอ่ะ ก็จะมีคนสงสัยว่า เอ้า ถ้างานไต้หวันมันดีจริงอ่ะ ทำไมมันมีคำว่างานไม่ตรงปกล่ะ ทำไมบางคนได้ไม่ถึง สามหมื่นล่ะ และทำไมบางคนบอกไม่มี โอ ที ล่ะ จะบอกว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างเพื่อน บางคนไม่ไปทำงานเอง บางคนเขาให้ โอ ที แล้ว เอ่อ เช้ามามี โอ ที วันเสาร์ใช่ปะ อ่ะ ไม่ไปอย่างเงี้ย เขามีบางทีเขาก็มี โอ ที แบบ เอ่อ อยู่ๆก็มีแบบฉุกเฉินมาอย่างเงี้ย คุณไปทำงาน โอ ที ไหม อ๋อ ไม่ไปอ่ะ เพราะไม่ได้เตรียมใจไว้ เพราะว่านึกว่าหยุด มันจะมีข้ออ้างอย่างนี้ แล้วทีนี้คุณจะเอา โอ ที จากไหนมาล่ะ เขาก็ไม่ให้ โอ ที คุณแล้ว เขาให้ โอ ที คนอื่น คนที่ขยัน บางคนอ่ะ คือแบบอยากจะได้ โอ ที มากเลยนะ เขาก็ให้คนแบบนั้น ไปดูเลยเลย มันมีบางคนได้ ห้าหมื่นนะ บางคนได้ ห้าหมื่น บางคนได้ สี่หมื่น บางคนได้ สี่หมื่นหก บางคนได้ไม่ถึง สามหมื่นอ่ะจริง เพราะอะไร อย่างที่บอกอ่ะ โอ ที เขาให้ โอ ที แล้วคุณไม่ยอมทำ บางคนอ่ะ เช้ามา แอบกินเหล้า แล้วจะเข้างานเขาก็ไม่ให้เข้า เขาตรวจแอลกอฮอล์เจอ เขาก็ให้กลับ มันจะไปเอาเงินจากตรงไหนมาล่ะ แล้วการทำงานทุกการทำงานอ่ะเขาก็ต้องการคนที่ตั้งใจทำงานถูกไหม คนกินเหล้าไปคุณไม่ต้องไปเลยตอนเช้ามันอันตรายกับตัวคุณด้วยเพราะมันเป็นงานแบบออกหน้างานอย่างเงี้ย มันมีอะไรต่างๆมันอันตรายเขาก็ให้คุณกลับมาพักถูกปะ อยากจะบอกเพื่อนว่าถ้าคุณอยากมาทำงานไต้หวันอะคุณมาเถอะคุณไม่ต้องไปฟังใครเขาหรอกไม่ต้องฟังปัญญาด้วย ปัญญาพูดอะจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ จากที่เห็นเห็นเห็นมาเนี่ยก็พูดตามที่เห็นอะ ถ้าคุณอยากมาคุณไม่ต้องฟังใครหรอกเพราะเพราะคุณจะเกิดห้าสิบห้าสิบถูกปะ อย่างคุณอยากจะมาถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละพอคุณไปบอกว่าโอ้คนนี้บอกว่าไม่ดีไม่มีโอทีนะอย่ามาเลย คุณก็ตัดออกไปครึ่งละคุณก็ลังเลละ ทำให้ชีวิตของคุณอะมันไม่เดินก้าวหน้าสักทีหนึ่งมันก็อยู่กับที่เพราะว่าอะไรมันมีคนฉุดรั้งคุณไงอย่างตัวปัญญาตอนที่จะมาทำงานไต้หวันเนาะ คืออยากมางานจะมีโอทีหรือไม่มีก็ได้ช่างไม่สนใจงานอะไรก็ได้ฉันจะมาฉันขอแค่ให้ฉันได้มา พอได้มาเข้าจริงๆแล้วอ่ะเอ้ยมันก็ดีนะเพราะว่าปัญญาไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะขอแค่ให้ได้มาทำงานเมืองนอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเหมือนมาหาประสบการณ์แล้วก็อยากจะมาทำงานต่างประเทศครั้งแรกอ่ะเงินไม่มีเลยจะทำยังไงล่ะมีเงินอยู่หมื่นกว่าๆอย่างเงี้ย ไปเกาหลีก็ไม่ได้ต้องเรียนต้องสอบอีก แล้วก็ไปอิสราเอลก็ไม่ได้เพราะว่าต้องใช้เงินหลักแสนแล้วจะไปเอาจากไหนมาล่ะเอาปัญญาที่ไหนมาล่ะพูดง่ายคือเป็นคนจนเป็นคนที่ตัวคนเดียว ก็คือแบบมีเงินใช้เดือนชนเดือนแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าถ้าฉันมีโอกาสมาฉันก็จะมามาเจอบริษัท Boss Delight Manpower เขาโพสต์ใน Facebook คือ ปัญญาก็เชื่อว่ามันจริงเหรอวะมี ห้าพัน บาทมาได้จริงเหรอปัญญาก็ไปสมัครก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ฉันไปสมัครก่อน จำได้ว่าไปสมัครเดือนพฤศจิกาพฤศจิกาแล้วเขาพิมพ์ว่าในแชทนะในในใน Facebook นะเขาบอกว่ากำหนดเดินทางคือสิบสี่ธันวา เอ๊ะอีกเดือนเดียวมันจะได้บินจริงๆเหรอฉันสมัครมานานละสมัครกับบริษัทอื่นเนาะรอตั้งสามเดือนแล้วยังไม่ได้บินเลยตอนนั้นปิดประเทศด้วยอ่ะลองสมัครดู เออได้บินจริงว่ะตอนนั้นสมัครผู้ช่วยกุ๊กพูดเลยทำกับข้าวไม่เป็น ทำกับข้าวไม่เป็นเลยถามว่าทำเป็นไหมมันทำกินได้แต่จะให้ไปทำแบบนี้มันทำไม่เป็นแต่ด้วยความมั่นใจฉันจะไปให้ได้อ่ะบอกทำเป็นปุ๊บเนี่ยเขาก็มีให้ทดสอบฝีมือ เขาจะพาไปร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านตามสั่ง ของวางเนี่ย เขาบอกเลยให้คุณทำกับข้าวสองอย่าง ปัญญาบอกปัญญาก็ไม่รู้ทำอะไรไปก็ถามว่าให้ทำอะไรดีเขาบอกว่าอ่ะทำต้มยำกับผัดผัก ต้มยำปัญญาก็ทำไม่เป็นหรอกใส่มั่วๆหยิบๆอะไรก็ได้ใส่ไปใส่น้ำตาลลงไปด้วย ทำหน้ามั่นใจไว้ก่อนผัดผักพอทำได้อยู่ เออก็ผ่านก็ได้มาเมืองนอกก็ทำพ่อครัวได้ประมาณเกือบปีนะ จนได้มาทำความสะอาดเพราะว่าเราเป็นคนชอบเที่ยวเราตื่นตั้งแต่ตีสามไม่ไหวตีตีสามจนเลิกหนึ่งทุ่มเงี้ยเราไม่ไหว พอดีเราได้โอกาสเลยขอย้ายออกมาทำงานพนักงานทำความสะอาดก็เลยมีโอกาสได้เที่ยวได้ทำคลิปต่างๆอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากมาให้คุณทำอย่างปัญญาคือขอให้มีโอกาสมาก็มาเลยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอยากมาก็คือมาแค่นั้นเองถ้าเรามัวแต่คิดเยอะเราก็แบบบางคนอ่ะ แชทมาถามปัญญานะถามสองวันก็ไม่จบอ่ะคุณเชื่อไหมว่า ถามคำถามหนึ่งปัญญาก็ตอบทันทีเลยนะ ปัญญาก็รอเมื่อไหร่เขาจะตอบกลับมาวะ บางทีสองชั่วโมงตอบกลับมาอ่ะปัญญาก็ตอบ ต่อไปก็ถามคำถามใหม่มีอีกอ่ะปัญญาก็ตอบกลับไปทันทีปุ๊บแล้วก็รอจนข้ามคืนไปแล้วนะจนไปลืมแล้วนะเช้ามาอ่ะมาถามคำถามอีก ปัญญาปัญญาหงุดหงิดมากนะแบบนี้เพราะอะไรรู้ปะ คือถ้าคุณจะสมัครงานจริงๆคุณต้องการเดินทางจริงๆอ่ะคุณจะไม่รอนานขนาดนั้นแชทปุ๊บปัญญาตอบปั๊บคุณต้องตอบกลับมาทันทีนั่นนะคือคนที่ต้องการมาทำงานถ้าเกิดแบบทิ้งไว้เป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยสองชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วแบบ คือเราคุยกันสองสามวันอย่างเงี้ยไม่จบสักทีคือปัญญาไม่ตอบแชทนะปัญญาจะด่ากลับไปด้วยคือแบบ คือคุณไม่พร้อมจริงๆแล้วคุณคุณอย่ามาถามเล่นๆเลยเพราะว่าคนที่เขาจะสมัครจริงๆอ่ะปัญญาก็คือแบบ พูดตรงๆนะหลังๆเนี่ยปัญญาน้อยมากเลยน้อยก็คือแบบรู้สึกแบบ เอ๊ะฉันโดนแกล้งหรือเปล่าวะ บางคนนะถามแล้วถามอีกคุยกันสิบห้านาทียี่สิบนาทีอ่ะ หายไปเลยคุยจบคุยเสร็จหายไปเลย แล้วทีนี้ปัญญาก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะมีคนแบบนี้มาอีกหรือเปล่าวะทำให้ปัญญาไม่ค่อยตอบแชท พอปัญญาตอบแชท บางคนเขาก็ดีดีเนาะบางคนก็คนที่อยากมามีเยอะ คนที่อยากมาคือพอปัญญาตอบไปปุ๊บเขาตอบกลับมาปั๊บตอบปุ๊บตอบปั๊บเงี้ยประสานกันแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนนะคะสักพักหนึ่งเช้ามาเขาก็ส่งเบอร์โทรมาปัญญาก็ส่งให้ผู้จัดการคนเนี้ยปัญญารู้ว่าเขาต้องการมาทำงานจริงๆไม่ได้แบบว่าถามไปอย่างนั้นไม่ได้กลั่นแกล้งปัญญาถ้าเกิดปัญญาพูดไม่ดีกับใครอ่ะบางทีอ่ะขอโทษนะเพราะว่าบางทีปัญญามันเจอคนปวดประสาทเยอะเจอคนด่าในแชทก็มีให้เด็กแชทมาด่าส่งข้อความมาด่าก็มีแต่ปัญญาก็คือแบบ หลังๆมันก็เลยมีความเครียดสะสมนะครับแล้วทีนี้ กว่ามันจะปรับอารมณ์ได้มันก็ใช้เวลาอยู่หลายวันเพราะว่ามันโดนสะสมมาเยอะบางทีมันกำลังอารมณ์ดีอยู่ละอ่ะโดนข้อความด่ามาอีกเนี่ยว่าชอบโอเวอร์เกินจริง บางคนบอกว่าปัญญาชอบหลอกคนมาทำงานเมืองนอกบางคนบอกว่าปัญญาเอ่อให้คนมาทำงานแล้วไปเรียกเก็บเงินกับเขา ไม่จริงนะครับแล้วจะจะบอกเรื่องนี้ด้วยนะครับมันจะมีมิจฉาชีพบางคนนะครับ ไปอ้างว่าปัญญาระวังนะไปเรียกเก็บเงินกับแรงงานถ้าใครพูดอย่างนี้อย่าเชื่อนะครับปัญญาไม่เคยเรียกเก็บเงินจากใครที่ปัญญาประสานให้ก็คือเดินทางกับบริษัทที่ปัญญาเดินทางมานะครับมีบริษัทที่ไม่ได้ไม่ได้ส่งในนามปัญญานะส่งในนามบริษัทที่ปัญญาเดินทางมาเนี่ย Boss Delight Manpower เนี่ย เพราะปัญญาเดินทางด้วยเงิน ห้าพัน ปัญญาก็เลยแนะนำแล้วจะบอกว่า ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไม่มีการวางเงิน ห้าพัน นะ ตั้งแล้วปัญญาเป็นคนแรกที่ทำคลิปออกมา ทำคลิปออกมาเลยว่า ห้าพัน บินได้จริงมีบริษัทจัดหางานบางบริษัทมาเม้นว่ามันไม่จริงหรอกคุณคุณอย่าไปหลอกเขา ห้าพัน บาทมันไม่มีทางบินได้หรอก แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ มี สามสี่ บริษัทอ่ะออกโปรโมออกเรียกว่าออก คือจ่าย ห้าพัน บินได้เหมือนกันอ่ะเหมือนกับที่ปัญญาทำอ่ะเหมือนเหมือนกับปัญญาเป็นคนแรกที่ทำแบบว่าบอกบอกว่า ห้าพัน บินได้เลยอ่ะจริงๆทางบริษัทเขาไม่พูดหรอก แต่ปัญญาเป็นคนเอามาพูดเองอยากให้คนทุกคนอ่ะที่มีเงินทุนน้อยและอยากมาทำงานไต้หวันอ่ะแบบมาได้จริงๆอ่ะเพราะบางคนอ่ะจะไปเอาเงินจากไหนมาสามหมื่นอ่ะคือเรามีเงินกินเช้าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามีกินวันต่อวันนะแล้วเราจะไปเอาเงินหลักหลักก้อนมาจากไหนอะ พอปัญญาพูดไปอะ เออช่างเถอะแต่แต่พอปัญญาทำคลิปแบบเนี้ยห้าพันบินได้จริงอะมีสามบริษัทที่ตอนนี้มีแบบจ่ายห้าพันแล้วบินได้เลยอะจากเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ จะบอกให้ต้องขอบคุณปัญญานะถึงจะถูกแรงงานต้องขอบคุณปัญญานะอย่าด่าปัญญานะเพราะอะไรรู้ปะ พอพอพอมันมีมันมีแบบว่า บริษัทหนึ่งที่จ่ายห้าพันแล้วบินได้อะ บริษัทอื่นเขาก็ต้องทำตามเพราะอะไรรู้ไหมไม่งั้นคนก็ไปที่บริษัทที่จ่ายห้าพันเดียวถูกไหมแล้วทีเนี้ยมันผลประโยชน์ตกที่ใครผลประโยชน์มันก็ตกที่แรงงานเพราะอะไรรู้ปะคนก็มีโอกาสได้มาทำงานมากขึ้นบางคนมีเงิน ห้าพัน ก็มาได้จริงเออฉันไปเมืองนอกดีกว่าเพราะจ่ายแค่นี้ฉันก็ไปได้อันนี้คือยังไม่รวมทำพาสปอร์ตตรวจโรคตรวจประวัติอาชญากรรมนะอันนี้เราจ่ายอีกต่างหาก ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้คือค่างานจะเท่าไหร่ก็ช่างก็จ่ายแค่ ห้าพัน หากใครสนใจนะครับมีตำแหน่งช่างไม้และช่างเหล็กนะครับหากใครไม่สนใจก็แค่ฟังไว้เป็นวิทยาทานหรือว่าเลื่อนผ่านไปก็ได้ไม่ต้องด่าปัญญานะครับ ที่ปัญญาทำคลิปบ่อยๆเพราะว่า มันเกิดประโยชน์กับแรงงานบางคนหางานเงี้ยบางคนไปถูกหลอกไปไต้หวันจะบอกให้งานสวนน่ะงานสวนมันยังไม่เห็นจะมีบริษัทไหนเขาส่งนะมันน้อยมากที่จะมีนะแล้วแบบนัดกันมาอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะว่าเขามาแบบผีน้อยหรือมาแบบถูกกฎหมายแต่ปัญญาไม่แนะนำผิดกฎหมายนะ ที่แนะนำงานก่อสร้างเป็นงานถูกกฎหมายนะบอกไว้ก่อน นะครับเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสได้ได้มาทำงานเมืองนอกจริงๆแล้วก็ ไม่ต้องไปดิ้นรนหาเงินสองสามหมื่นอ่ะบางคนหาไม่ได้มันทำไงก็ต้องรออีกหลายปีเงี้ยหรอ
อัดวิดีโอไปมาเมมเต็มไม่รู้เรื่องคลิปมันก็เลยไม่ไม่จบไงหากเพื่อนอยากจะสมัครงานไต้หวันนะครับก็ทักมาที่ Facebook ปัญญาทานใสแล้วก็กด เข้ามาที่กลุ่มงานไต้หวันเที่ยวไต้หวันที่ปัญญาขึ้นให้บนหน้าจอนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของปัญญาทานใสด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย